ดูเหมือนนี่จะเป็นฟุตเทจที่เรากู้มาได้จากกล้องบอดี้แคมนะ เออ ไหนไปดูสิ อืม ฟุตเทจค่อนข้างยาวอยู่ อาจจะเป็นผู้รอดชีวิตนะ ดูได้สิ ดูสิ้นหวังเป็นว่า เอาไงเหอะ เรามาเปิดดูกันเถอะ เออสวัสดี เออผมมีชื่อว่าคายอะไรแล้วตอนนี้ผมต้องการออกนอกเมือง หลังจากที่เมืองมันเกิดเหตุการณ์ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่อะผมไม่รู้ผมรอดตายไปได้ไงแต่ว่าผมมีปืนแล้วมีกล้อง ผมจะติดกล้องมาที่หมวก เอ่อ หมวกทหารแล้วกัน เอาล่ะยังก็ช่าง ผมต้องรีบไปแล้ว อวยพรให้ผมด้วย ทุกคนเลย เห็นตาสิ ผมก็เห็น นี่ซอมบี้อยู่เต็มไปหมดอะ หายใจเข้าลึกๆผมต้องรอด ต้องออกไปให้ได้ เออ เสียงมันแปลกๆ เออเออเออ เออ ใครกันอ่ะ เฮ้ยปลอดภัย เดี๋ยวต้องหาที่ดักยิงพวกมัน โอ้ เออ เออ
Take this med kit. Here, have a med kit.
เฮ้ย
One reload.
เออ ตายซะ ตายหมดแล้ว หมดไปจากที่นี่ รีบหนีดีกว่า ตายสิเป็นบ้าแล้วขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยิงกันอ่ะ ตายสิ จะยิงกันหนักมาก ผมคิดว่าผมไม่ควรอยู่ที่นี่ ผมควรไปจากที่นี่ดีกว่า มาครับอยู่กับข่าวส้มถุยนะครับ ตอนนี้นะครับ มีเฮลิคอปเตอร์บินว่อนทั่วเมืองเลยนะครับ ดูเหมือนว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับ โอ้ดูครับ โอ้หลังจากเกิดเหตุระเบิดครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ตอนนี้ครับเฮลิคอปเตอร์บินไปทั่วเมืองเลยครับ ไปตายสิครับ ผมไม่รู้จะรอดไหมนะครับข่าวส้มถุยรายงานแค่นี้นะครับ ไปก่อนนะครับ
เฮ้ย ทางนี้
เออ ฮะ เฮ้ย นั่นเสียงคนแสงไฟเออ ฉันหนีไปกับพวกเขาดีกว่า อย่าตามมาอย่าไปแตะต้องตัวฉันไอ้ ไอ้พวกฉันตรำ ไอ้ซอมบี้หน้าโง่ออกไป รอดแล้วเรา หิวมากหวังว่าเขาจะมีอาหารนะ
สวัสดี เราเป็นกลุ่มผู้รอดชีวิต ก่อนอื่นมีคนอยากจะคุยกับคุณนะ เขาเป็นหัวหน้าของที่นี่ เขามีเรื่องจะคุยกับคุณ
เออสวัสดียินดีจังที่คุณได้มาพบกับเราอ่ะโอ้เออครับผม เออคือผมอยากจะชวนคุณเข้าตีน่ะ เออไม่เป็นไรครับคือผมจะเดินทางออกนอกเมือง อ๋องั้นเหรอ งั้นก็รับสิ่งนี้ไปด้วยสิ อย่างไรซะคุณก็น่าจะต้องใช้แหละ โอ้ เอ เค สี่สิบเจ็ด ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไร เอาไปเถอะ คุณน่าจะจำเป็นใช้มากกว่าพวกเรา ยังไงซะพวกเราก็จะกบดานอยู่ที่นี่ถ้าเกิดนายเปลี่ยนใจแล้วก็มาอยู่กับพวกเราได้นะ อันนี้เจ็บคอจริงๆใครก็ได้ไปเอาน้ำให้คุณหน่อย โอ้ในที่สุดฉันก็ได้พักสักที ตาชื่นใจ พวกคุณเป็นคนดีนะ คนดีจริงๆ ขอบคุณมากเลยสำหรับการช่วยเหลือ ขอบคุณจริงๆอ่าอร่อยจริงเลย อ่า ขอบคุณมาก อ่า ตอนนี้นะ เดี๋ยวนะ ตายหมดแล้ว อ้อ เออ อ่า ตายหมดแล้วนะ เออ ทิ้งทุกไป ต้องไปแล้ว เฮ้ยนั่นเฮลิคอปเตอร์นี่เอ้ยรอด้วย เอ้ยเดี๋ยวรอด้วย เตือนต่อขออนุญาตลงจอด อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ ลำเลียงประธานาธิบดี ของเมืองหลวง ถึงแล้ว สวัสดีครับท่านนายกผมรัฐบาลจากเมืองหลวงครับ
ฉันนายอัณฑสถาน ฉันยินดีที่ได้พบ
โอเคแล้วนะแต่ว่าตอนก่อนอื่นเมืองเราถูกระเบิดแล้วครับเราควรเอาไงดีต่อครับ
ค่อยไปคิดข้างใน
เอออ่ะ หายแล้วไปเลย ไปจริง เออ เร็ว อะไรเว้ย หายหมดแล้วสินะ เราต้องเร็ว พวกบาปนะไอ้ลูกหมาวัด อีกคนหนึ่งหนีไปได้เหรอ ไอ้หนุ่มมันนี่ ตาเสือ ตั้งแคมป์ป่าแล้วกันตรงนี้วะ จริงเลยเรา เป็นอย่างนี้ อ้ออ้าโอ้ย ลูกหมาวัดอ่ะไอ้สารเลวสารเปี้ย เฮ้ยเออ เออตายซะ ตายสิ ป้าตาย เออ ตายซะ อ้า เออ สารเลวนั่นมันอยู่ไหน เออ ตายซะ เอาวะเอ้ย ปวดตายไปซะแก เฮ้ย ปาดยิงหลังฉัน เออเหนื่อยจังเลย ขอพักหน่อยแล้วกัน ไม่น่าเลย
เอาละแผนของฉันก็คือฉันจะระเบิดที่นั่นให้ราบไปเลย ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีคนตายและมันจะเยอะมากๆ อะไรยังไงเราก็ต้องทำเพื่อพลิกให้ชนะ ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะทำมากนักหรอก ฉันรู้ว่าถ้าฉันไม่ทำสิ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ต่างจากสิ่งที่ฉันทำหรอก ถ้าฉันทิ้งระเบิดไปจะมีคนตายมหาศาล มันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าฉันไม่ทำมันก็ไม่ต่าง
นี่แหละความตาย ปราศจากความกลัว ปราศจากความหวัง ปราศจากทุกสิ่ง มันช่าง ว่างเปล่า ไม่มีอะไร ว่างเปล่า